ค่ะก็จะพามาดูหอมของน้ำมนต์นะ นี่เดี๋ยวน้ำมนต์ใส่รองเท้าก่อน จึ๊บจึ๊บ อืม นี่แล้วเราก็จะตัดหอม ตัดกรรไกรเจ้านี่จุ๊บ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  เดี๋ยว เราไปเจอกันที่ครัวนะคะอืม ได้หอมมาแล้ว เดี๋ยว ที่ นี่เอามา จึ๊บ ขอมีดนะ นี่เลย อืม อืมหอม
เจียวไว้แล้วไว้ให้ตากิน
อืม
บอกตานี่ฝีมือน้ำมนต์นะ น้ำมนต์เจียวไข่ไว้ให้ตา
อืมใช้กรรไกรดีกว่าไหมแป๊บนึงนะ อืมแล้วก็จะตัด ปึ๊บ ตัดหอม
อ่ะกินน้ำผึ้งใส่มะนาวเหรอลูก
อ๋อ หนูทำอาหารอยู่ยายน้อย
เอาก็กินไปด้วยทำอาหารกินไปด้วยทำละ
หนูทำอาหารอยู่ เดี๋ยวค่อยกิน
ไม่พูดด้วยละไปดีกว่า
วัตถุดิบนะคะก็คือนี่น้ำมันหอย แล้วก็นี่ น้ำมันแล้วก็ไข่เจียว แป๊บนึงนะคะ